สวัสดีครับ ผมเอกบ้านสุขใจระยองนะครับ วันนี้บรรยากาศยามเย็นผมก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมบ้านแฝดนะครับ สวยๆหลังใหญ่ๆอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับผมที่ซอยห้วยปราบพันเสด็จ2จากปากซอยตรงเข้ามาประมาณ100 เมตรเอง นะครับ ก็จะเจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้จากซอยนะครับเห็นไหมฮะรถ นี่นะครับมีรถสัญจรไปมานะครับ เข้ามาเจอร้านขายของชำนะครับ ตรงนี้นะครับเจอบ้านนะครับสองบ้านแฝดสองหลังนี้นะครับผมขนาด 26 ตารางวา 2 ชั้น 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจอดรถได้ 2-3 คัน ในราคาไม่ถึง 2 ล้านบาท ย้ำนะครับ ตรงนี้บ้านสูงกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่งได้ เรื่องน้ำท่วมไม่ต้องห่วงเลยครับ ซอยนี้ก็ไม่ท่วมอยู่แล้ว แล้วบ้านสูงกว่าซอยอีก นะฮะเดินทางสะดวก มีมินิบิ๊กซีอยู่ด้านหน้า ใกล้ตลาดหนองก้างปลา รถโรงงานผ่านนะครับ เดี๋ยว เราเดินเข้ามาชมในตัวบ้านกันดีกว่าครับ เปิดประตู พอเปิดประตูเข้ามานะครับ เราจะเจอกับ ตรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2-3 คัน มีแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วย นะครับ แล้วก็เราทำหลังคาให้เรียบร้อย มีรางน้ำเรียบร้อย อันนี้บริเวณครัวเรามีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์น้ำก๊อกน้ำมีห้องเก็บของใต้บันไดให้ด้วย นะครับ ตอนนี้การก่อสร้างประมาณ 95% นะครับผม อันนี้เป็นส่วนโรงรถนะครับ เรามาดูในตัวบ้านกันดีกว่า ตรงนี้นะครับ บรรยากาศเลิกงานก็จะมีรถยนต์สัญจร นะครับ นะครับ สัญจรไปมาเยอะนะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าเราสามารถนำโต๊ะมานั่งรับแขกด้านหน้าได้ บรรยากาศดีลมเย็นครับ อันนี้เข้าไปในตัวบ้านนะครับ จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ห้องโถงขนาดใหญ่ ผมแพนกล้องให้ดูนะครับช้าๆนะครับผม แล้วก็จะเจอกับห้องน้ำขนาดใหญ่เหมือนกัน ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำด้วยนะครับผม สุขภัณฑ์ก็โต้ ห้องน้ำขนาดใหญ่มีแบ่งส่วนแห้งส่วนเปียกเรียบร้อย ตรงนี้เป็นประตูที่ออกไปห้องครัวเมื่อสักครู่ที่ผมแนะนำไป ตรงนี้ก็คือเป็นบันไดขึ้นชั้น2นะครับ เป็นบันไดปูนแข็งแรงและไม่เล็กอึดอัด เดินสบายครับ พอเดินขึ้นมาถึงชั้น 2 ห้องแรกที่เราเจอเราจะเจอกับห้อง Master Bedroom นะครับเป็นห้องนอนด้านหน้า แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันผมจะเปิดให้ดู ห้องน้ำด้านในนะครับเป็นกระเบื้องแบบนี้เลย และเราก็ ติดตั้งจุดสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นให้สุขภัณฑ์กระดาษอีกเหมือนกัน ไปดูห้องนอนที่2กันครับ ห้องนอนที่2โอ้ด้วยความที่เราเป็นบ้าน2ชั้นนะครับพื้นที่โดยรอบจะเป็นชั้นเดียว ฉะนั้น วิวมุมต่างๆจะดีมาก นะครับทั้งสองหลังเลย สามารถมองเห็นวิวรับลมเย็นๆได้สบายๆและ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้นะครับกับเบื้องหลังนี้เลยเป็นสุขภัณฑ์ก๊อตโต้ แล้วก็เรามีแถมแอร์1ตัวซัมซุง แถมผ้าม่านทั้งหลังเลย เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับกำลังมองหา บ้านดีๆแถวห้วยปราบพันเสด็จผมแนะนำเลยครับบ้าน ราคาแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆบริเวณที่นี่นะครับแค่เพียงคุณมีรายได้รายรับรวม 22,000 บาทขึ้นไปคุณสามารถเป็นเจ้าของบ้านสวยๆหลังนี้ได้ นะครับใครสนใจนะครับอยากเข้าชมบ้านหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามาได้นะครับหรือโทรเข้ามาได้นะครับ 0919792445 ผมเอกบ้านสุขใจระยองยินดีบริการครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ